ให้หวยแม่นแล้ว ยังได้ใช้ใบมะนาว
คนละ 80 บาทใช้เวลาคนละไม่เกิน 8 นาที
นะ ได้ใช้ใบมะนาวนั้นรักษา
หยิบที
ใส่นี่เลย
โรคต่างๆ
ครับ
ใส่นี่เลยมาหยิบเอง
ด้วย
โอ้หยิบเองด้วย
สวัสดีครับเชิญทางนี้เลยครับว่า
จนเป็นที่
10
ลูก
โด่งดัง
บาท
คนละ 80 บาทใช้เวลาคนละไม่เกิน
ไปทั่วประเทศ
ผมจะบอกให้รู้ดูเลขนะ
8ครับ
ถ้าเกิดเราซื้อ10 บาทเราก็ได้แค่3อัน
ต่อมาเมื่อ
สวัสดีครับเชิญทางนี้เลยครับว่าลูกคนละ 80
ถ้าคุณหยอด คุณจะได้มากกว่า 3 อัน
พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตวิทยาภรณ์
เห็นไหม มันจะมีเลขต่ำสุดคือเลข 3ซื้อก็3 อัน 10 แล้วจะไม่หยอดให้ไฟมันหมดได้ยังไง
หรือหลวงพ่ออิฐ เจ้าคณะอำเภออัมพวาเจ้าวาดวัดจุฬามณี องค์ปัจจุบันนะโยม
บาทใช้เวลาคนละไม่เกิน8นาที
พ่อค้าคนนี้มี story กับช่างยอดนะ
ใจคอโหดร้ายมาก
ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อ 14 มกราคม
มี story นะครับเนี่ย อันนี้คือภาพโปรโมทได้เพราะ ช่างยอดก็อยู่ในงานพิธีด้วยกันวันนั้น
2532
สวัสดีครับ
สมเด็จเดินผ่านหัวโค้งตรงหัวมุมห้องชัยพัฒนา
ซึ่งตอนนั้นท่าน
สมเด็จ
อายุแค่
ก็ทรงหยอดเหมือนกัน
32 พรรษาเพียงแค่ที่สังเกตนะโยมนะ
แล้วทรงเสวย บอกว่าอร่อยดี
ยังเป็นพระหนุ่มไฟแรงอายุสักประมาณ
ตั้งแต่นั้นมา พ่อค้าโดนกำชับให้ใส่ถุงมือตลอดเลย
สมัยนั้นท่านตำแหน่งใหม่ๆ
จากเมื่อก่อนไม่ต้องใส่ <laughs> โดนสาธารณสุข
ผลงานชิ้นโบแดงของท่านชิ้นแรกก็คือนำเงินสด
คือรับเสด็จด้วยกันบ่อยมาก่อน
ทั้งหมด 29 ล้านเศษ
ช่างยอดจะหยอดแล้วนะ
คนละ 80 บาทใช้เวลาคนละไม่
หยอดแล้ว
ซึ่งเป็นสมัยของอดีตเจ้าวาดคือพระเดชพระคุณท่านพระครู
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับเชิญทางนี้เลยครับว่าลูกคนละ
โกวิทสมุทรคุณนั้น
เห็นไหม
บาทใช้เวลา
มันก็ต้องได้3อัน 10
หลังจากที่ละสังขารแล้วทิ้งเงินไว้
มันคงไม่ได้ 5อัน 10 4อัน 10หรอกเพราะหยอดมาค่อนชีวิต
ถึง 29 ล้านเศษ พร้อมกับอุโบสถประตูคุก
วันนี้มีอะไรอีกกัน
ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนั้นให้เจ้าวาดองค์ก่อน
โอ้โห ล็อกเลขล็อกนะเนี่ยอย่าว่าจะหวยรัฐบาลเลย
ฐานและทำการ
โปร่งใสโปร่งใส
โปร่งใสโปร่งใสโปร่งใส
โปร่งใสอธิบายได้
สารงานต่อ
อธิบายได้ด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับเชิญทางนี้เลยครับว่าลูกคนละ
ก็บอกแล้ว
งานชิ้นแรก
80 บาทใช้
เนี่ย
ของท่านนำ
3 อัน 10
เวลาคนละ
เงินสด
3อัน 10
ไม่เกิน 8 นาที
29 ล้านรวมถึงท่าน
ครับท่าน
หลวงพ่ออิฐได้ทอด
ครับ
สวัสดีครับเชิญทางนี้เลย
พระป่ากฐิน
3 อัน 10 อร่อย
ครับว่าลูกคนละ
สูงสุดคือเป็น
อร่อย
ใช้เวลาคนละไม่
30 ล้าน
ต้องลอง
เกิน 8 นาที
จัดตั้ง